สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร AI Builder in Power Platform หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรด้าน AI นะครับ โดยที่เป็นการใช้งาน AI แบบ low code no code นะครับ เป็น AI แบบที่ทุกคนสามารถเอามันมาเสริมศักยภาพ ร่วมกับการใช้งานพวก Power Apps หรือ Power Automate โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราจะได้เรียนรู้เรื่องของการเอา AI นะครับไปประยุกต์ในการสร้าง workflow นะครับเพื่อให้มันเป็น workflow ที่เก่งขึ้น อัจฉริยะมากขึ้น มีความเป็น AI automation นะครับ ตัวอย่างของการใช้ AI ในกรณีศึกษาในเคสต่างๆนะครับ อาทิเช่นเรื่องของ document processing ครับ เราจะมีเอา AI นะครับมาอ่านตัวเอกสารที่เป็นลักษณะของ invoice นะครับ ใบเสร็จรับเงิน ใบเสนอราคาแบบอัตโนมัติ ท้ายสุดทุกคนอาจจะไปสร้างแบบฟอร์มที่ทุกคนต้องการได้ด้วยตัวเองนะครับ เราจะมีเรื่องของการทำ โอ ซี อาร์ ครับ หรือว่าการสกัดข้อมูลจาก text นะครับ เอามาเป็นข้อความมาเป็น Data ครับทุกคน เอาไป search ก็ง่าย เก็บข้อมูลค้นหาต่างๆ ได้ง่ายเลยครับ แล้วก็เราจะมีเรื่องของการจัดการ text ครับ เราจะมีการทำการแยกแยะ text classification ทำ text sentiment นะครับ เช็คว่าลูกค้าพึงพอใจ positive negative จากความสามารถของ AI ตรงนี้ครับ แล้วก็ความสามารถที่เจ๋งมากๆ อีกความสามารถหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าเป็นการใช้พวก จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ โฟร์ โอ mini นะครับ เอามา apply ใน workflow โดยการเขียน prompt อันนี้เจ๋งสุดๆเลยครับ ที่ทุกคนจะสามารถเอาศักยภาพของ generative AI นะครับ มาร่วมกับ workflow เพื่อทำงานอัตโนมัตินะครับซึ่งใน scenario ของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะสไตล์เป็น workshop นะครับ ความสามารถอีกอันหนึ่งครับ เรายังทำเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน ถ่ายรูปแล้วรู้เลยว่าไอ้นี่สินค้าอะไร มีกี่ชิ้น มีกี่อย่างนะครับ หรือเรียกว่า object detection นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนะครับ เหมือนเหมือนเป็นความสามารถที่แบบเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนะเอาไปใช้กับ workflow เอกสารส่งอีเมลมา บันทึกข้อมูลเข้า SharePoint เข้า Excel อัตโนมัติได้เลย ทุกคนจะได้เห็นเป็น scenario ทุกคนจะได้เห็นเป็นตัวอย่าง ได้ลองทำมีไฟล์ให้ดาวน์โหลด มีเอกสารให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ก่อนเริ่มเรียนนะครับ ดังนั้นในคอร์สนี้อยากให้ทุกคนได้สนุกแล้วก็เรียนรู้ในการสร้าง workflow แบบเจ๋งๆกันนะครับ ในหลักสูตร AI Builder in Power Platform หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ